ที่สนใจในวันนี้ก็จะมาดูเถาเป่าครับ ก็สนใจไปประเทศจีนครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากแล้วก็สามารถที่จะให้ทางบ้านนะคะต่อยอดต่อไปได้ด้วยค่ะ
คนที่สนใจคือมาร่วมเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นที่จะส่งออกไป global ทั้งจีน ทั้ง eBay ทั้ง Tmall ก็คือมีแพลตฟอร์มมาร่วมเยอะมาก
อยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์อะค่ะจัดอีกบ่อยๆทำให้เราศึกษาเทรนด์หรือว่าการทำอีคอมเมิร์ซว่าแบบตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว